พ่อว่าสกายวอล์กอยู่ทางใด <laughs> พ่อเคยมาพ่อสิพาไปเบิ่งสกายวอล์กว่าซั่น <laughs> บ่พาขึ้นไปสูงสูง
อย่างนี้ดิเลยตะกี้
บรรยากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่ายุงกำลังออกอาละวาด หาแต่เห็ดอีพ่อ หาแต่เห็ดตะไคร่นำทาง ก็เป็นแต่มีเนาะ <laughs> เป็นแต่มีเห็ดตะไคร่อีหลี โอ้ นั่นมีอีหลีสกายวอล์ก <laughs> ไปป้าป้าสิพาไปสกายวอล์กว่าซั่นแล้วว่า
แย่งหน่อย
เห็ดแดงน้อยพุ่นน่ะ ธรรมชาติสวยงามจัง หน่อไม้ก็มี เออ มีสกายวอล์กอีหลีว่ะ สมพอแล้วว่าสิไปทางสกายวอล์ก <laughs> ลอยมาแต่เหิงจังว่ามีจังหูว่ามีสกายวอล์กว่ะ สกายวอล์ก <laughs> สกายวอล์กหน่อย บุ้ยสวยงามจริงๆว่ะ มีสกายวอล์กพร้อม โอ้ เป็นสะพานความไป อุ้ย สวยงามขนาดพี่น้อง บรรยากาศ คนคิงลูกยามยามว่าซั่นนี่พ่อว่าไปในเด้อปุ้ย ลูกหลานอยากชมวิว อุ้ย พี่น้อง สะพานขวมคลอง อืม ปูเฮ็ดใหม่ๆจังนี่ทาสียังเหนียวเหนียวอยู่ พุ่นน่ะ เบ้ย สวยงามขนาด บรรยากาศ หนองบัวลำภูสวยมาก
มันเช้าที่หมอกออกกันไว้
สวยงามสวยงามพี่น้อง ภูพานน้อย ผู้ใดบ่ทันได้เคยมาชมก็มาเสยเด้อหนองบัวลำภูบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องค่ะ ภูพานน้อย ปาดงาม เฮ้ยบ่ พามาสกายวอล์กหน่อย สวยขนาด
อู้มันก็เสียว